สวัสดีเพื่อนๆชาว Beyond Godlike ทุกท่านครับ กับผม MCGOF ครับ ก็พบกันอีกแล้วในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงการลงทะเบียนการแข่งขัน Beyond Godlike Dota ทู Thailand League นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ในวันที่ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ และจะเริ่มรับลงทะเบียนนะครับ ในเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มตรงวันนี้นะครับ วันที่ เก้า นะครับสำหรับขั้นตอนก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าพี่ครับผมจะทำยังไงให้ผมลงทะเบียนได้ทัน พี่ครับผมยืนยันตัวแล้วหรือยังต้องยืนยันตัวก่อนหรือเปล่า ตรงนี้กรอกยังไง อ่า วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ว่าดูยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมี ไอ ดี Beyond Godlike ก่อน สมัครมาแล้วเรียบร้อย ให้เราสร้างทีม สร้างทีมเสร็จแล้วชวนเพื่อนให้ครบห้าคนนะครับ จากนั้นพอห้าคนครบปุ๊บ เราไปที่หน้าทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ เราก็จะมีกติกาอยู่ในหน้า detail ว่าเงื่อนไขการรับสมัครเป็นยังไง รูปแบบการแข่งขัน กติกาเป็นยังไง อ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ ของพวกนี้สำคัญมากนะครับ บางทีถ้าเราไม่รู้อะทุกอย่างเนี่ย แล้วเราอาจจะเสียสิทธิ์ในการที่จะแข่งขันไปได้นะครับ ทีนี้การลงสมัครเนี่ย นี่ปกติแล้วอ่ะคนจะต้องไปเช็คนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ ผมจะบอกเคล็ดลับให้ว่าสมัครยังไงถึงจะเร็วที่สุด ให้พอหลังจากที่สร้างทีมนะครับ มีคนครบห้าคน กดด้านขวาบนครับ Register Tournament ก็จะมีข้อตกลงให้เรารับทราบก่อนที่จะกดไปต่อได้ พอเราอ่านเสร็จปุ๊บกดไปปั๊บ อ่า ก็จะมีหน้าอีกหน้าหนึ่งให้เราลงทะเบียน ตรงนี้เป็นหน้าที่เราต้องเลือกทีมนะครับ ว่าเราจะเอาทีมอะไรลงแข่งขัน ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีทีมเดียวก็จะเห็นเป็นทีมเดียว แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีหลายทีมที่เคยสร้างไว้แล้วอะไรอย่างนี้ เราก็มาเลือกกันตรงนี้นะครับ จากนั้นกด Register ครับ ระบบจะบอกเลยครับว่าทีมของน้องๆเนี่ยยังขาดอะไรอยู่บ้าง เช่น อ่า ไอ้นี่คนนี้ในทีมไม่ใส่เลขโทรศัพท์ ยังไม่ใส่เลข ไอ ดี ของ Steam ยังไม่ได้อัปโหลดเอกสารยืนยันตัวตนขึ้นมา คือตรงเนี้ยจะเป็นตัวเช็คเบื้องต้นนะครับ อย่างเร็วที่สุดว่าความพร้อมของทีมเราเนี่ยอยู่ตรงไหน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราผ่านเงื่อนไขเหล่าเนี่ยคือไม่ติดหน้าเนี่ยอะว่าง่ายๆอะมันก็จะไปอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งบอกว่าเราลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราเปิดรับนะครับ ต้องหนึ่งทุ่มนะครับ ถึงจะเข้าไปได้ ซึ่งตรงนั้นนั่นแหละ จะเป็นตัวดูว่าใครอะเร็วที่สุด ใครคือหนึ่งในสี่สิบทีมแรก ที่จะได้รับสิทธิ์ในการแข่งขันในรายการนี้นะครับ ก็นี่เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ เป็นวิธีลัดที่วันนี้ผมแอบมาบอก แต่ก็ไม่ลับแล้ว หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำไปตรวจสอบทีมของตัวเองนะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านครบหรือไม่ครบถ้วนยังไง อ่า ผมลืมพูดอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือสถานะนะครับ สถานะ การยืนยันตัวตน ถ้ายังขึ้นยังไม่ถูกยืนยันตัวตนเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับ คือเราจะต้องรอให้ทีมงานเนี่ยตรวจสอบก่อน ซึ่งทีมงานเนี่ยแหละจะตรวจสอบตอนที่เรากดลงทะเบียนมาผ่านแล้วเรียบร้อยในหน้าเมื่อกี้นะครับ คือถ้าเราผ่านเงื่อนไขทุกอย่างแล้วอ่ะ เราลงไปได้เนี่ย แล้วข้อมูลเราครบถูกต้องจริงๆเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงก็ผ่านครับ ยังไงก็ได้สิทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านหน้านั้นไป แต่ความจริงแล้วคือคุณกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องไม่ตรงกับหลักฐานบัตรประชาชนหรือว่าหลักฐานใบขับขี่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าหนังสือเดินทาง คือพูดง่ายๆคือข้อมูลที่กรอกมาเนี่ยไม่ตรงกับหลักฐานอ่ะ อันเนี้ยทีมของคุณอ่ะก็จะถูก รีเจ็คได้ ก็คือเราก็จะข้ามไปเลยนะครับ ก็ลองตรวจสอบกันดูดีๆเนาะครับ ก็วันนี้ผมก็มาบอกวิธีลัดในการเช็คง่ายๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆ หวังว่าจะเอาไปใช้กัน แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ลงทะเบียนกันอย่างรวดเร็ว และก็ถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ